เครื่องใช้ไฟฟ้าบางอย่างยกหนีไม่ทันจริงๆช่วงน้ำท่วมนะคะ ยิ่งของใหญ่ๆ พวกตู้เย็นเครื่องซักผ้านะคะ
ค่ะ
ทีเนี้ยถ้าเกิดว่าไม่มีหน่วยงานสำหรับการซ่อมแซมเนี่ยก็คือจะเสียหายไปเลย
อืม
ทีนี้มูลค่าความเสียหายมันจะมหาศาลมาก
ค่ะ
แต่ณตอนนี้ค่ะทางของเอ่อวิทยาลัยเทคนิคที่เขามีแบบนักศึกษาที่มีความรู้อาจารย์ที่มีความรู้นะคะก็มีศูนย์
ใช่ อืม ค่ะ
FIX IT Center ทีนี้เดี๋ยวเราไปพูดคุยกันดีกว่าว่าซ่อมอะไรยังไงได้บ้างนะคะ
อา ค่ะ ซึ่งในส่วนนี้นะคะ ผอ.สมศักดิ์ชัยโสดาค่ะ ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคหาดใหญ่อยู่ในสายกับเราแล้ว สวัสดีค่ะ ผอ.คะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมสมศักดิ์ชัยโสดานะครับผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคหาดใหญ่นะครับและ
ค่ะ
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 ก็ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสำนักงานอาชีวศึกษาจังหวัดสงขลาครับดูแลสถานศึกษาในสังกัดทั้งภาครัฐและเอกชนในจังหวัดสงขลาครับท่านครับ
ค่ะ
ค่ะ
ในส่วนของสำนักงานอาชีวะตอนนี้ค่ะ ศูนย์ที่เปิดทั้งหมดมีกี่ศูนย์คะ ผอ.คะ
เบื้องต้นวันนี้เมื่อวานนี้นะครับตั้งแต่วันวันที่สองแล้ววันวันนี้เราเราออกศูนย์หนึ่งศูนย์นะครับนะเป็นศูนย์ที่บริเวณโรงแรมหาดใหญ่นะครับซิกเนเจอร์นะครับชุมชนนพเก้านะครับเราก็ออกให้บริการซ่อมสร้างนะครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้กับรถจักรยานยนต์ทั้งหมดแล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งหมดทุกอย่างฟรีนะครับท่านครับแล้วก็ตอนนี้เราได้รับการสนับสนุนในเรื่องของวัสดุอุปกรณ์นะครับ
ค่ะ
จากท่านสสศาสตราศรีปานนะครับท่าน
ค่ะ
ท่านเป็นผู้ออกค่าใช้จ่ายเรื่องของวัสดุอุปกรณ์หมดเลยส่วนวิทยาลัยเทคนิคพังงาเราให้นักเรียนศึกษาให้ บริการ สิบคนนะครับนักเรียนศึกษาสิบคนแล้วก็ ครูสี่คนนะครับ
ค่ะ
นะครับแล้วก็เราเราร่วมกับเทศบาลคลองหงด้วยนะครับ ที่ที่ที่ศูนย์ที่เราออกวันนี้คือชุมชนนพเก้าซึ่งได้รับผลกระทบหนักนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญในส่วนของอาชีวศึกษาจังหวัดสงขลานะครับเรามีสถานศึกษา ครอบคลุมทั้งทั้งหมด ทั้งหมดสิบของภาครัฐอีกสิบแห่งนะครับแล้วก็เอกชนอีกสิบเอ็ดแห่งภาครัฐนี่เรามีหน่วย
ค่ะ
FIX IT Center ให้รับผิดชอบในพื้นที่ตัวเองนะครับผมในนามผู้อำนวยการสำนักงานอาชีวศึกษาจังหวัดสงขลาก็มีหนังสือสั่งการไปให้
ค่ะ
ทุกวิทยาลัยได้ออกหน่วยบริการสำรวจความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในกลุ่มที่เรารับผิดชอบแล้วก็เราจะออกหน่วยบริการฟรีหมดครับอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าซ่อมให้ฟรีหมดเลยนะครับนี่อาชีวะอาชีวะเราพร้อมที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสงขลาทั่วทั้งจังหวัดครับท่านครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ผอ.ค่ะ
ค่ะ
จากที่ได้ซ่อมมาแล้วตอนนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นประมาณประเภทไหนคะ รถจักรยานยนต์ เครื่องใช้ไฟฟ้าหม้อหุงข้าว
รถจักรยาน ใช่ครับรถจักรยานยนต์เราก็จะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับหัวเทียนนะครับแล้วก็ตรวจสภาพรถทั้งหมดให้ใช้งานได้นะครับ
ค่ะ
หลังน้ำ เอ่อพอบางมอเตอร์ไซค์เนี่ยจมน้ำแบบนี้ครับเราต้องตรวจสอบสภาพให้หมดเลยเปลี่ยนทั้งหมดจนให้ใช้ได้ทั้งหมดแหละครับแล้วก็ส่วนเครื่องใช้ไฟฟ้าโดยเฉพาะหม้อหุงข้าวพัดลมตู้เย็น
ค่ะ ค่ะ
เด็กเราซ่อมได้หมดครับท่านครับนี่ตอนนี้เราช่วยเหลือเต็มที่แล้วก็เราจะออกทุกวันนะครับ
ค่ะ
จนจนกว่าจะให้การปกติทั้งหมดครับท่านครับ
ค่ะ
ค่ะผอคะมีแผนไหมว่าเหมือนวันนี้เหมือนผอบอกว่าอยู่ที่ชุมชนนพเก้าก็คือถือได้ว่าเป็นชุมชนที่น้ำท่วมสูงแล้วก็ท่วมท่วมเยอะอะค่ะจะจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆหรือว่าจะอยู่จุดนี้อีกกี่วันอะไรประมาณนี้ค่ะผอ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อตอนนี้ชุมชนนพเก้าน่าจะอยู่ได้ประมาณสองวันแล้วก็จะไปชุมชนเคหะน้ำน้อยอีกนะครับจะวางแผนไปทั้งตอนนี้จะออกศูนย์เดียวแล้วก็ช่วงต่อไปก็จะออกทีละเพิ่มไปอีกเป็นศูนย์สองศูนย์นะครับท่านในจังหวัดสงขลาอำเภอหาดใหญ่นะอ่าแล้วก็ในส่วนกระจายทุกอำเภอเช่นวิทยาลัยการอาชีพสิงหานครวิทยาลัยสมเด็จเจ้าพระโค
ค่ะ
อ่านานาทวีแต่ณก็จะออกศูนย์ในส่วนของที่รับผิดชอบ จะออกทุกวันแล้วก็จะมีรายงานให้กับ พี่น้องประชาชนทุกวันว่าเราออกที่ไหนบ้างตอนนี้ให้สำรวจเบื้องต้นอยู่ครับท่านครับ
ค่ะทีนี้ค่ะผอคะอยากให้ฝากถึงประชาชนนิดนึงว่าถ้ามีเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือว่ารถมอเตอร์ไซค์ที่จมน้ำที่มีความเสียหายเนี่ยค่ะเบื้องต้นต้องทำยังไงก่อนเช่นไม่เสียปลั๊กไม่ใช้ยังไม่ใช้งานหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่จะให้มันไม่เสียไปมากกว่าเดิม
ค่ะ
คือคือตอนนี้ถ้าอุปกรณ์ไฟฟ้าทุกชนิดที่น้ำจมน้ำเนี่ย
ค่ะ
ห้ามเสียบปลั๊กไฟเด็ดขาดนะครับเดี๋ยวรอให้ทีมงานของเทคนิคหาดใหญ่แล้วก็ทีมงานอาชีวะจังหวัดสงขลาไปตรวจสภาพก่อนเพราะว่าตอนนี้พอพอเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิด
ค่ะ
ถ้าเราเสียบเสียบไฟตัวนี้มันอาจจะพังเยอะเลยนะครับพังกว่าเดิมงั้นไม่ต้องทำอะไรเลยรอให้มันแห้งแล้วก็ทีมงานรอให้นักเรียนนักศึกษาของผมไปตรวจสภาพเช็คทั้งหมดนะครับแล้วก็โดยเฉพาะโดยเฉพาะเครื่องใช้ไฟฟ้าห้ามเด็ดขาดห้ามไปเสียบปลั๊กเด็ดขาดนะครับหยุดก่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนส่วนจักรยานยนต์ก็เช่นเดียวกันนะครับเราจะมีทีมงานไปไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องต้องล้างเครื่องให้หมดเพราะน้ำมันเข้าเครื่อง
ค่ะ
ค่ะ
ยนต์
ค่ะ
ก็จะล้างให้หมดนะครับเราเปลี่ยนให้หมดเลย
ค่ะ
นะครับตอนนี้ฝากพี่น้องประชาชนฝากพี่น้องประชาชนฝากพี่น้องประชาชนคอยดูชุมชนของท่านนะครับเพราะตอนนี้อาชีวะจังหวัดสงขลาที่ในหาดใหญ่จะประสานไปยังชุมชนชุมชนจะเป็นผู้ประสานงานให้กับพี่น้องประชาชนว่าเราจะออกหน่วยที่ไหนวันไหนครับท่านครับตอนนั้นก็
อ่าค่ะ
ชุมชนจะเป็นผู้นำชุมชนจะเป็นคน ประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องในชุมชนทราบว่าเทคนิคหาดใหญ่จะออกหน่วยหน่วยไหนหน่วยไหนจะมีประกาศออกไป
ได้ค่ะได้ค่ะผอค่ะ
ครับแล้วผมก็จะแจ้ง ทั้ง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 จังหวัดเลยนะครับท่านครับผม
ค่ะ ค่ะขอบพระคุณค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะผอค่ะผอสม
ค่ะ ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
ศักดิ์ชัยโสดานะคะผู้อำนวยการ
ครับท่านครับ
วิทยาลัยเทคนิคหาดใหญ่นะคะขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยค่ะที่ให้ข้อมูลดีๆในเรื่องของศูนย์
ค่ะ
Fix It
Fix IT Center
อ่าที่จะมาช่วยในเรื่องของซ่อมอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆให้กับพี่น้องประชาชนที่ประสบอุทกภัยนะคะก็อย่าลืมติดตามจากชุมชนต่างๆนะคะผู้นำชุมชนเขาจะมาบอกเองว่ามีศูนย์ที่ไหนบ้าง
ค่ะ